สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะพี่มิ้น
สวัสดีค่ะน้องแบมวันนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังในตอน Case Study บ้าง
วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นแบมขอถามพี่มิ้นค่ะ พี่มิ้นเคยไปร้านสะดวกซักไหมคะ หรือว่าร้านซักผ้าค่ะ ที่แบบหยอดเหรียญอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ในเมืองไทยไม่เคยอ๋อเคยไปซักแห้งอ่ะก็พวกแบรนด์สมัยก่อนเนาะชินใจหัวโอ้โห
ซักอบรีดอะไรแบบนี้ค่ะ
ซักอบรีดใช่หรือว่าที่ต่างประเทศสมัยก่อนก็จะใช้บริการหยอดเหรียญเป็นบ้างตอนเรียนหนังสือ
ค่ะ แล้วเวลาที่เราพูดถึงร้านซักอบรีดอะไรแบบเนี้ยค่ะ เราก็จะนึกถึงร้านป้าที่เราเคยชินหน้าปากซอยอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ร้านเล็กๆ
แต่ว่าแต่วันนี้นะคะแบมจะมาเล่าถึงร้านสะดวกซักค่ะที่น่าสนใจมากๆเลย ก็คือร้าน Otteri ค่ะ พี่มินเคยได้ยินไหมคะ
โอ้เห็นข่าว ตกใจมากเนาะอะไรนะ OR ซื้อ Otteri
ซื้อหุ้น
ในมูลค่า เราเรียกว่า valuation นะคือมูลค่าบริษัทมีมูลค่าสูงถึง 2,700 ล้านใช่ไหม OR ลงทุนไป 1,100 ให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่เขาลงทุนไป
ใช่ค่ะ
1,100 เนี่ยเขาก็จะแลกกับ หุ้นบางส่วนของบริษัทนี้ สมมุติว่าซื้อไปครึ่งหนึ่ง 1,100 แสดงว่าทั้งบริษัทคือมูลค่า 2,200 นี่แสดงว่าซื้อไม่ถึงครึ่งอาจจะซื้อสัก 40% ธุรกิจซักผ้าอะไรอ่ะ มีมูลค่าถึง 2,700 ล้านเขาก่อตั้งมากี่ปีน้องแบมเขาเริ่มยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
จุดเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นในปี 2555 ค่ะ หรือเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วนะคะ คุณกวินค่ะยังอยู่ใน business ที่เป็น B2B ค่ะ หรือว่า เป็นการนำเข้าเครื่องซักผ้านะคะ เข้ามาขายให้กับทางโรงงานหรือว่าโรงแรมค่ะ แต่หลังจากนั้นไม่นานนะคะ ธุรกิจ e-commerce ค่ะ ก็เข้ามา interrupt ค่ะ ก็ทำให้คุณกวินนะคะ ต้องเปลี่ยน business model ค่ะ มาเป็น B2C
ขอโทษทีนะตอนต้นคือเอาเครื่องซักผ้ามาขาย แต่ไปไม่รอดไม่ไหว
ใช่ค่ะ
ประมาณ3ปี เขาเท่าที่เคยอ่านเหมือนเขาไปเที่ยวมาเลเซียใช่ไหมไปเที่ยวต่างประเทศ
ใช่ค่ะไปมาเลเซียกับสิงคโปร์
ไปเห็นโมเดล สิงคโปร์ด้วยไปเห็นตัวอย่างว่า
ใช่ค่ะ
มาเลเซียสิงคโปร์มันมีร้านสะดวกซัก เป็นพันๆล้านเลยใช่ไหมแล้วเป็นแรงบันดาลใจเหรอแล้วเขาก็กลับมาปรับโมเดลเขาเหรอ
ใช่ค่ะ เนื่องจากในมาเลเซียนะคะ มีประชากรน้อยกว่าประเทศไทยอีก แล้วลักษณะนิสัยนะคะของ Consumer Insight ค่ะ เขาเอามาเปรียบเทียบกับคนไทยค่อนข้างมีความคล้ายคลึงกัน แล้วก็ธุรกิจโมเดลนี้นะคะ สามารถไปได้ดีในมาเลเซียค่ะ เปิด 3,000 สาขาในมาเลเซียนะคะ
โอ้
เขาก็ใช่ค่ะ เขาก็เลยกลับมาคิดว่าธุรกิจนี้นะคะ น่าจะ work กับคนไทยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ได้เริ่มมาเป็นธุรกิจ Otteri ค่ะ
Otteri นี่โลโก้เขาเป็นรูปอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ เป็นตัวนาคค่ะโดยใช้นะคะตัวนาคแล้วก็เป็นโลโก้สีฟ้าค่ะทำร้านค่อนข้างสว่างสะอาดเป็นสีขาวค่ะโดยวันนี้นะคะจะมีจุดเด่นหลักๆ4อันค่ะที่แบมจะมาเล่าให้พี่มิ้นกับเพื่อนๆฟังค่ะ
อ๋อ สี่ข้อ ค่ะมีอะไรบ้างเอ่ย
ใช่ค่ะ เริ่มแรกนะคะ Otteri ค่ะใช้รูปตัวนาคนะคะแล้วก็คอนเซปต์นะคะจะออกมาในแนว Japanese หรือว่าญี่ปุ่นค่ะเนื่องจากตัวนาคค่ะเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะชอบเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมาะกับการทำ branding ของเครื่องซักผ้าอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็การที่ทำ branding เป็นแนวญี่ปุ่นเพราะว่าญี่ปุ่นนะคะเน้นเรื่องของการทำความสะอาดหรือว่าการจัดเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ผู้บริโภคค่ะเห็นภาพได้ชัดมากขึ้นว่าบริษัทเขาว่า
อืม
branding ที่เขาวางไว้ค่ะต้องการไปในทิศทางไหนค่ะ
เหมือนนาคเป็นสัตว์ที่รักษาความสะอาดด้วยและภาพลักษณ์มันดู modern ดูทันสมัย หนึ่งคือ branding
ใช่ค่ะ
สองคืออะไร
สองค่ะคือสถานที่ที่ไปตั้งนะคะคุณกวินค่ะค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องของ permanent resident ค่ะหรือว่าชุมชนที่อยู่ถาวรค่ะถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆนะคะก็คือเป็นชุมชนที่คนค่ะอาศัยอยู่ตลอดเวลายกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นชุมชนที่ไม่ได้มีคนอยู่ตลอดเวลาให้เห็นภาพชัดนะคะอย่างเช่นชุมชนที่อยู่ใกล้มหาลัย
อืม
นักศึกษาค่ะค่อนข้างที่จะใช้เครื่องซักผ้าเยอะใช่ไหมคะแต่ในช่วงปิดเทอมค่ะเขาก็มีการคิดเผื่อค่ะว่าถ้าช่วงปิดเทอมเนี่ยคนจะเข้ามาใช้เครื่องซักผ้าของเขาไหมอาจจะสูญเสียรายได้ในบางช่วงของปีไปค่ะ
อ๋อ ไม่อยู่ อืม แปลว่าเขาก็ไปโฟกัสเหมือนกับอพาร์ตเมนต์ที่ไม่ได้พึ่งพิงกับช่วงเวลาว่ามีช่วงปิดเทอมไม่อยู่งั้นโฟกัสกับ ที่ที่มีคนอยู่อาศัยตลอดเวลาทั้งปีมากกว่าถูกไหม
ใช่เลยค่ะพี่มิ้น
นี่คือเคล็ดลับการเลือก location ของเขา
ใช่ค่ะทำให้รายได้ค่อนข้างที่จะคงที่ตลอดทั้งปีค่ะ
ข้อที่สอง สามารถพยากรณ์รายได้ได้ข้อที่สาม
ใช่ค่ะข้อที่3นะคะค่อนข้างจะสำคัญมากเลยค่ะธุรกิจซักอบรีดนะคะเป็นธุรกิจที่เป็นออฟไลน์ค่ะซึ่งถ้าเรามองไปแล้วอาจจะถูก
อืม
disrupt ได้ง่ายค่ะแต่ว่าคุณกวินค่ะก็ค่อนข้างมีวิสัยทัศน์ที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมมากเลยค่ะเขาใช้
อืม
Internet of Things ค่ะเข้ามาช่วยเหลือ สร้างแอปพลิเคชันนะคะขึ้นมาเพื่อให้ผู้บริโภคค่ะรู้ได้ว่าตอนนี้มีคนใช้เครื่องซักผ้าอยู่หรือเปล่าเครื่องซักผ้าว่างสำหรับเราไหมค่ะ ทำให้ประสบการณ์ของการใช้เครื่องซักผ้า ค่ะ
เสริมน้องแบม Internet of Things เดี๋ยวผู้ฟังอาจจะไม่เข้าใจตัวย่อมันเรียกว่า IoT นะ Internet of Things หมายความว่า ข้อมูลต่างๆในเครื่องซักผ้าเนี่ย มันจะส่งต่อมายังแอปพลิเคชันหรือว่าระบบ ทำให้ฝั่ง User Otteri เขามีแอปพลิเคชันด้วยเนาะเป็นร้านซักรีดที่มีแอปพลิเคชัน User จะรู้ก่อนที่จะไป คือถ้าไปแล้วมันคงจะหงุดหงิดถ้าไปแล้วเครื่องซักผ้ามันเต็มเราต้องไปนั่งรอ นี่แปลว่าเขารู้ว่ามันมีทั้งหมดกี่เครื่อง เครื่องไหนซักกำลังจะเสร็จเครื่องไหนว่าง เหมือนเครื่องซักผ้ามันคุยกับลูกค้าได้โดยที่ไม่ต้องโทรเช็คถูกไหมนี่คือระบบที่เขามี
ใช่ค่ะ
และนอกจากใช้แอปพลิเคชันในการเช็ค location ของร้านหาเครื่องว่าง เขาจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วยไหม
ได้ด้วยค่ะมีการสะสมแต้มได้ด้วยค่ะในแอปพลิเคชัน
อ๋อทำสะสม point ด้วยแปลว่าต่อไปโอ้โหซักผ้าเหมือนกินชาไข่มุก ซักครบกี่ครั้งก็ได้คะแนนเอาไปแลก ครั้งหนึ่งแพงไหมอะน้องแบบ
เป็นส่วนลดได้อะไรแบบนี้ค่ะ
ครั้งหนึ่งซักผ้าประมาณ
ครั้งหนึ่งไม่แพงค่ะประมาณ40บาทเท่านั้นค่ะซึ่งเทียบกับเครื่องซักผ้าทั่วไปนะคะที่สามารถจุผ้าได้น้อยอันเนี้ยค่ะอาจจะแพงขึ้นมานิดนึงแต่ว่าสามารถจุผ้าได้เยอะสะอาดมากกว่าด้วยค่ะพี่หมี
40 บาทมันจะไปคุ้มได้ยังไงเนาะมันจะมาเป็นสองเขามีกี่สาขา
ตอนนี้มี600สาขาทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
โอ้ เขาใช้เวลากี่ปีขยาย600สาขาเนี่ย
ใช้เวลาไม่นานเลยค่ะที่มาขยายเร็วจริงๆก็คือช่วง5-6ปีให้หลังมานี้ค่ะแต่พี่มิ้นคะ บางคนค่ะอาจจะคิดว่าคุ้มไหมนะเครื่องซักผ้าราคาเป็นแสนเพราะ Otteri เขาใช้เครื่องซักผ้าเกรดดีที่ใช้ในโรงงานนะคะ จะคุ้มไหมเครื่องซักผ้าเป็นแสนมาเก็บครั้งละ40บาทแต่จริงๆแล้วอะค่ะในธุรกิจของเครื่องซักผ้าค่ะต้นทุนอีกอย่างหนึ่งก็คือการ
อืม
maintenance เครื่องค่ะหรือว่าการดูแลรักษาเครื่องให้คงสภาพการที่เขาใช้เครื่องแพงอะค่ะนั่นหมายความว่าต้นทุนส่วนนี้เขาแทบจะไม่มีเลยค่ะ
อืม
เครื่องซักผ้าเกรดที่ใช้ในโรงงานใช่ไหมคะสามารถปิดได้เป็นหมื่นๆครั้งโดยกระแทกใส่ผ้าเข้าไปเยอะๆซักได้เป็นพันๆครั้งนะคะโดยที่เครื่องซักผ้าไม่ได้พังเลยค่ะ
โอ้แปลว่าเขาวิเคราะห์แล้วว่าร้านของเขาเนี่ย แทบจะไม่ต้องมีพนักงานคือต้นทุนพนักงานก็ไม่มีแทบจะไม่ต้องมีการ maintenance แปลว่าเอาว่าคนอื่น3ปีของเขาอาจจะอยู่ได้5ปี รายได้ของเขาที่พี่แอบไปดูเว็บไซต์ น่าจะเป็นลงทุนแมนนะเขียนมาเนี่ยเขาบอกว่าปี61รายได้184ล้านกำไร2ล้าน ปีแรกไม่เท่าไหร่แต่ปีที่2นี่คือยอดขาย จาก184นะ
25ล่ะ
เป็น62นี่คือ277ล้านรายได้ก่อนนะรายได้แต่กำไรอ่ะ ทำได้ยังไงไม่รู้โตจาก2ล้านอ่ะเป็น25ล้าน63นี่รายได้โตอีกจาก277เป็น411ล้าน แล้วก็กำไรเพิ่มขึ้นอีก37ล้านแปลว่า เมื่อกี้น้องแบมเล่ามา4ข้อเนี่ย1ก็คือ branding เขาได้2คือ location เขาดี
ชุมชน
นะ3เขาใช้ IoT เข้ามาในการบริหารจัดการแปลว่าเขาควบคุมต้นทุนได้เนาะ4พี่เสริมเข้าไปก็คือตัว pricing เนี่ยมันเข้าสู่เรียกว่าเอื้อมถึงได้อารมณ์เหมือนตู้เต่าบินที่เราเคยเล่าไปเลยคือคนเข้ามาใช้เยอะ ดังนั้น revenue ของ เครื่อง Otteri เนี่ยจะเกิดจาก1ก็คือว่าในสาขานั้นมีคนมาใช้ซ้ำ บ่อยแค่ไหน ซึ่งการใช้ซ้ำของเขาเรามาแกะรอยเนาะเขาฉลาดมากก็คือว่าเขาให้คนสะสมแต้ม แปลว่าเจ้าอื่นเนี่ยซักผ้า30บาท40บาทเท่ากันเนี่ยคนก็มาใช้ Otteri เพราะว่าได้แต้มด้วย แปลว่าเขาสามารถพยากรณ์ได้ว่า 1 สาขาที่เขาลงทุนเปิดเนี่ย เขาจะสร้างรายได้ให้เท่าไหร่โมเดลเหมือนกับ 7-Eleven เลย และน้องแบมบอกว่ามี 600 สาขา ถ้าดูอย่างนี้ จากข้อมูลนะ สมมุติว่ามีรายได้ปี 63 เนี่ย 411 เนี่ย สมมุติว่ามี 400 สาขารายได้ 400 ล้าน แปลว่า 1 สาขา generate ได้ 1 ล้าน ถ้าเขาได้เงินจาก OR โอ้โห นอกจากจะได้เงินจาก OR ที่มี OR ก็เป็น Oil and Retail เนาะ ปั๊มน้ำมันที่เราเห็นกัน แปลว่า Otteri จะได้พื้นที่ ที่อยู่ในย่านปั๊มน้ำมันดีๆเลย โดยที่ไม่ต้องวิ่งหาอีก ทั่วประเทศไทย แปลอีกมุมหนึ่งคือ Otteri สำหรับคนทั่วไปมองว่าลงทุนซื้อหุ้น Otteri เนี่ย 1,100 ล้านเนี่ย อาจจะแพงร้านซักผ้าอะไรต้องไปซื้อหุ้นตั้ง 1,100 ล้าน แต่ว่าในมุมของ OR เนี่ยสองขาเนาะในมุมของ Otteri Otteri ได้พันธมิตรที่มี location เมื่อกี้น้องแบมบอกว่าสะอาดสว่างสะดวกมี Wi-Fi Otteri ได้ location ที่มันสว่างซึ่งเป็นปั๊มน้ำมันมีอยู่แล้ว และปั๊มน้ำมันปตทปั๊มสะอาดห้องน้ำสะอาด พอ Otteri ได้ location ทั่วประเทศปตท OR เนาะ OR ไม่ใช่ปตทขอโทษทีตัว OR คือตัวปั๊มน้ำมันเนี่ย ได้อะไร ใน OR เนี่ยมันเป็น Oil and Retail แปลว่าถ้า Otteri ไปเปิดใน OR สิ่งที่จะได้คือจะมีคนเข้ามาในปั๊ม OR นะปั๊มปตทเยอะขึ้นเพราะว่ามาซักผ้า ระหว่างรอซักผ้าอะไรที่กำไรเยอะที่สุดของการทำ Oil and Retail กำไรเยอะคือ Retail ระหว่างนั่งรอมี Wi-Fi เล่นขาดอะไร ขาดเครื่องดื่ม ก็เดินไปซื้อ Amazon ขาดขนมก็เดินไปซื้อเซเว่น เป็น win-win partnership นะ อันนี้เป็นโมเดลที่ เราค่อนข้างจะทึ่งมากๆกับข่าวนี้ที่ออกมา แต่วันนี้น้องแบมมาแกะความสำเร็จเขา 4 ข้อ และถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการและฟังรายการนี้อยู่เนี่ย คุณก็จะเริ่มเห็นว่าแม้ว่าธุรกิจนั้นนะเป็นธุรกิจ เรียกว่าอะไร ดั้งเดิมอะ traditional ร้านซักผ้าหน้าปากซอยอะ มันสามารถ
อาจจะถูก disrupt ได้ง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วที่พี่อึ้งมากก็คือว่ากำไรในปีแรกคือ 2 ล้าน กำไรในปีที่ 2 คือ 25 ล้านนะ เรียกว่า 10x นะ โต 10 เท่าเนี่ย เขาทำได้เพราะเขาใช้ tech หรือว่าเทคโนโลยี มาช่วยในการสเกล และอีกสิ่งหนึ่งที่แอบไปอ่านของเขาอีกก็คือเขาเก็บ Data เขารวบรวมข้อมูลทุกอย่างเลยที่ผู้บริโภคใช้ผ่านแอปพลิเคชันเขาเนี่ย เชื่อว่าอนาคตเนี่ยเขาน่าจะมีการต่อยอดธุรกิจพยากรณ์ หลาย ๆ อย่างได้ในอุตสาหกรรมที่เขาต้องทำต่อเนื่องเนาะเป็นต้นน้ำถึงปลายน้ำได้เลย น้องแบมมีอะไรเสริมมีไหมคะ
พี่มิ้นสามารถพูดได้ครบถ้วนมากเลยค่ะ ก็ ยังไงทุกคนก็อยากให้ชวนไปลอง Otteri กันค่ะ จริงๆแล้วมันก็เป็นหนึ่งประสบการณ์นะคะ ที่ทำให้เราไปสัมผัสธุรกิจในแบบดั้งเดิมที่นำมาปรับใช้ใหม่บางครั้งค่ะ เราเป็นผู้ประกอบการเราก็อาจจะได้ไอเดียอะไรใหม่ๆ จากการไปลองใช้ หรือว่าการไปเก็บเกี่ยวหาประสบการณ์ในธุรกิจที่มีการเปลี่ยนแปลงมาก่อนหน้าเรา ถือว่าเป็นรุ่นพี่เป็นครูให้เราได้ค่ะ
แล้วก็ถ้า ผู้ฟังเนาะชอบรายการแบบนี้การที่เราเอาธุรกิจมาแกะรอยความสำเร็จทำเป็น Case Study หรือว่าเป็นกรณีศึกษาถ้าคุณอยากให้น้องแบมเนาะแล้วก็ผม ไปแกะรอยไปหาสูตรให้หน่อยว่าธุรกิจนี้อะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของเขาเนี่ยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ผมนะครับอุกฤษตั้งสืบกุลแล้วก็น้องแบมจาก realsmart Academy ขอฝากให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับสวัสดีครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆเหล่านี้อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆไม่ว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไรเรามาร่วมเติบโตไปด้วยกันครับ